สุขภาพชีวิตร่างกายที่แข็งแรง ยังไม่พอ สุขภาพของดวงตาเป็นสิ่งที่สำคัญ ดวงตาคืออัญมณีอันมีค่า เสียไปแล้วเปลี่ยนไม่ได้ โครงการจิตอาสา วิชั่นเซอร์วิส เป็นโครงการมอบคุณภาพชีวิตในด้านสายตาให้กับประชาชน ในจังหวัดนนทบุรี หลายพื้นที่โดยเฉพาะ การลงพื้นที่ มอบแว่นสายตายาวให้กับผู้สูงอายุ 40 ปีขึ้นไป เป็นเวลาหลายปีแล้ว ในจังหวัดนนทบุรี และในวันนี้ได้ลงมาในหมู่บ้าน มลลดา 1 ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีประชาชนผู้สูงอายุเป็นจำนวนมาก คณะทีมงานจิตอาสาวิชั่นเซอร์วิส ลงพื้นที่ในครั้งนี้ มุ่งหวังเพื่อที่จะให้ประชาชนที่มีปัญหาด้านสายตามีสุขภาพสายตาที่ดีขึ้น โดยมีเจ้าหน้าที่จักษุแพทย์ วัดสายตาให้ฟรี และแจกแว่นสายตายาวฟรี คณะทำงานที่ลงพื้นที่ในหมู่บ้านมลลดา 1 ในครั้งนี้ ผู้นำชุมชนได้ประชาสัมพันธ์ ให้ผู้มีปัญหาด้านสายตา มาตรวจวัดสายตาและรับแว่นตาสายตายาวจำนวน 100 ท่าน นางกาญจนาสุภารมในฐานะประธานชมรม ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรี และเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทอง และคณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองใหม่ บางบัวทองขอขอบพระคุณ ทีมงานจิตอาสาวิชั่นเซอร์วิสในครั้งนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสหน้าคงจะมาในพื้นที่ในตำบลบางบัวทองอีก เพราะว่าสายตาของผู้สูงอายุมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และยังย้ำเตือนอีกว่า ดวงตาคืออัญมณีอันมีค่า เสียไปแล้วเปลี่ยนไม่ได้
เราจะพาคุณยาย ไป วัดแว่นว่าสายตาในของคุณยายยาวเท่าไหร่นะคะ วันนี้บริการสำหรับคนลืมชนคุณยายบอกอายุเท่าไหร่นะคะ โอ้81 ปีนะคะ คุณยายเดินไปเลยค่ะ คุณยายไปด้วยกันค่ะ คุณยาย ไปนะคะ คุณยายเดินไม่ค่อยไหววันนี้ไม่ได้เอาไม้มาค่ะโครงการ คุณยายวันนี้โครงการตัดแว่นฟรีของเรามาถึงในชุมชนแห่งนี้ค่ะ คุณยายเชิญนั่งค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะไม่เพียงแต่ผู้ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไปนะคะ คนแก่ นะคะที่มีอายุเยอะๆ เดี๋ยวเราจะมีบริการไปวัดถึงในบ้านนะคะสำหรับผู้ป่วยติดเตียงค่ะ
สุกัญวลีสุวรรณรายงาน